พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว กับพระราชกรณียกิจเจริญพระราชไมตรีกับต่างประเทศ อนุสรณ์การเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศเพื่อเจริญทางพระราชไมตรี เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถณ ธารน้ำตกเมืองมันดุที่ชวา จารึกพระประมาภิไธยปปร.พุทธศักราช 2472 ต่อท้ายจารึกพระประมาภิไธยจปร.รศ. 118 นอกจากจะเป็นอนุสรณ์ในการเสด็จพระราชดำเนินของพระมหากษัตริย์ไทยสองพระองค์แล้ว ยังแสดงถึงแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในการเสด็จไปเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศ ตามรอยพระยุคลบาท สมเด็จพระบรมชนกนาถที่ได้ทรงวางแนวทางไว้ หลังจากเสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรภายในพระราชอาณาจักรมณฑลพายัพมณฑลภูเก็ตแล้ว เมื่อพุทธศักราช 2467 และพุทธศักราช 2471 แล้ว ในปีต่อมาพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินประพาสชวาในระหว่างวันที่ 25 กรกฎาคมถึง 11 ตุลาคม ซึ่งเป็นการเสด็จประพาสต่างประเทศอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกในรัชสมัยของพระองค์ ระยะเวลา 78 วันในชวา พระองค์ทรงทอดพระเนตรเทคโนโลยีสมัยใหม่ ความเป็นอยู่ของราษฎร ปูชนียสถาน วัฒนธรรม ประเพณีพื้นบ้านพื้นเมืองของชวา ด้วยความสนพระราชหฤทัยอย่างยิ่ง ต่อมาได้เสด็จพระราชดำเนินไปเจริญทางพระราชไมตรีกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่น เวียดนาม หรืออินโดจีน ซึ่งขณะนั้นอยู่ในการปกครองของฝรั่งเศส ดังกระแสพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าใคร่อยากจะคิดว่าการเยือนครั้งนี้เกี่ยวพันและลึกซึ้งมากกว่าการเยือนธรรมดา กล่าวคือ ความสัมพันธ์ระหว่างราชอาณาจักรของข้าพเจ้ากับอินโดจีนมีความสำคัญและใกล้ชิดกันมาโดยตลอด ระหว่างวันที่ 19 มีนาคมถึงวันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2474 ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงรักษาพระเนตรที่สหรัฐอเมริกา พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี ได้ทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆไปพร้อมๆกัน เช่น การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเฝ้าสมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตแห่งญี่ปุ่น การเสด็จเยี่ยมประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา การเสด็จเยือนรัฐนิวยอร์กและแคนาดา ซึ่งรัฐบาลในแต่ละประเทศ ก็ได้จัดการรับเสด็จอย่างเป็นทางการและสมพระเกียรติอย่างยิ่ง ครั้งนั้นได้ทรงมีพระราชดำรัสเมื่อพระองค์เสด็จนิวัตพระนครว่า ในการเดินทางครั้งนี้ เราได้มีโอกาสเห็นกิจการต่างๆ ทั้งความเป็นอยู่ของพลเมือง กับทั้งได้สังเกตที่มาของสิ่งเหล่านี้ คือเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม วิทยาศาสตร์ และของต่างๆที่ได้ประดิษฐ์ขึ้น อันเป็นทางนำให้เกิดความคิดสำหรับหน้าที่บัญชาการเมือง นับว่าเราได้ประโยชน์ในทางเปิดหูเปิดตาเป็นอย่างดี ต่อมาในพุทธศักราช 2476 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงรักษาพระเนตรที่สหรัฐอเมริกาอีกครั้ง ครั้งนี้ได้ทรงแวะประพาสและทรงเป็นพระราชอาคันตุกะของประเทศในยุโรปหลายประเทศ การที่พระองค์ทรงมีพระราชอุตสาหะเสด็จพระราชดำเนินไปถึงประเทศต่างๆ เพื่อทรงสืบสานพระราชไมตรีกับพระประมุขกับผู้ปกครองของประเทศนั้นๆ ทำให้เกิดความเข้าใจอันดี ยั่งยืนนาน สืบมาจวบจนปัจจุบัน